ชื่อเรื่องบันไดขั้นที่ สิบสาม เคยได้ยินตำนานเรื่องบันไดตึกเรียนไหมครับ ที่เขาว่ากันว่า ตอนกลางวันมี สิบสอง ขั้น แต่พอตกดึกมันจะงอกขึ้นมาเป็น สิบสาม ขั้น เมื่อคืนผมทำกิจกรรมที่คณะเลิกดึกมาก ตีหนึ่งกว่าๆไฟทางเดินปิดหมดแล้ว เหลือแค่ไฟฉุกเฉินสลัวสลัวๆผมเดินลงบันไดมาชั้นล่าง ด้วยความคะนองปาก ผมเลยลองนับเสียงดัง ๆ แก้กลัว หนึ่ง สอง สาม ผมก้าวลงมาเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ สิบสอง ตามความทรงจำคือ ก้าวต่อไปต้องเป็นพื้นราบแล้วใช่ไหมครับ แต่พอผมก้าวขาออกไป เท้าผมกลับไม่แตะพื้น มันยังมีอีกขั้นหนึ่งรองรับอยู่ครับ ผมตกใจมาก รีบส่องไฟฉายมือถือลงไปดูที่เท้าตัวเอง ชัดเลยครับ ผมกำลังเหยียบอยู่บนขั้นที่ สิบสาม แต่สิ่งที่น่าสยดสยองคือ ขั้นบันไดนั้นมันนิ่มครับ และพอมองดีๆ มันไม่ใช่ปูน แต่มันคือแผ่นหลังของใครคนหนึ่งที่นอนขดตัวคู้ ให้ผมเหยียบลงไปเต็มๆเท้าเลยครับ